สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปซ่อมกะละมังด้วยผงซักฟอกนะครับหรือว่า เบกกิ้งโซดาก็ใช้ได้นะครับทุกคน นี่ครับกะละมัง แต่ก่อนนะกะละมังของผมแตกอ่ะผมจะเอาทิ้งเลยนะครับแต่ ไม่นานมานี้ผมเพิ่งไป ได้ความรู้มาใหม่นะครับเขาบอกว่า ให้เราใช้ผงซักฟอกหรือไม่ก็เบกกิ้งโซดานะครับในการซ่อมกะละมังหรือก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือกระดาษทิชชู่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เอา ผงซักฟอกนะครับ โรยลงไป ตรงที่กะละมังแตกนะครับ แบบนี้นะทุกคน จากนั้นเราก็ค่อยๆ ติด กาวตราช้างหรือว่ากาวร้อนใส่นะครับ เนี่ยแบบนี้ทุกคน เนี่ยพอเขาทำปฏิกิริยากัน มันจะเกิดความร้อนแล้วก็จะไหม้แล้วก็จะเชื่อมติดกับ แผลกะละมังของเรา เดี๋ยวผมจะซ่อมทั้งแผลเลยนะครับ แต่ก่อนนะผมเอาแต่กาวร้อนติดนะทุกคนมันจะไม่อยู่นะครับ แต่ถ้าเราใช้ผงซักฟอก โรย แผลจะสนิทมากนะครับ ทำไมห่างจังวะอ้วน
ไม่รู้
ฉันจับไม่ตรง
แค่นั้นพอแล้วไม่ต้องเอาขึ้นไปสุดหรอก
มันจะร้าวอีกอะเลยถ้าเราไม่ทำสุด โอ้โคตรร้อนเลย เอามือแตะลองไม่ได้เลยนะครับทุกคน สารสองตัวนี้มันจะ ทำปฏิกิริยากันแล้วก็ร้อนมากนะครับ นี่ขนาดผมเอาใบไม้ลองตรงที่ช่องที่มันเป็นรูนะครับ จับไม่ได้เลยนะทุกคนร้อนมาก เอาประมาณนี้แหละวันพอไหม
อืม
ซ่อมภายในด้วยไหม
ไม่ต้องหรอก
แต่แต่ตรงนี้อีก
ไม่เวลาล้างปลามันจะเป็นฟอง
ใช่ไหม ตรงนี้นะ
พอแล้วอ้วนเราไม่ได้เอาไปใช้ใส่น้ำเข้าใจไหม
นะ ผู้กำกับบอกว่าพอนะทุกคนนี่ผมก็จะพอแล้วนะนี่แล้วเราก็จะทิ้งเข้าไว้ประมาณสักสองนาทีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันถึงความแข็งแรง และนี่ก็แตกนะครับเดี๋ยวผมจะ ซ่อมเหมือนกันแต่เราจะลองเปลี่ยนเป็นใช้เบกกิ้งโซดาดูนะครับทุกคนว่า กาวร้อนหรือกาวตราช้างที่เราใช้เนี่ยกับเบกกิ้งโซดา จะใช้ดีเหมือนผงซักฟอกหรือเปล่า นี่แล้วก็ โรยเบกกิ้งโซดา กันนะทุกคน แปะดีกัน ดูเหมือนว่าเบกกิ้งโซดาจะ ทำปฏิกิริยาเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็ ดูเหมือนว่าจะแห้งเร็วกว่าผงซักฟอกนะครับ จะจับตัวดีกว่าผงซักฟอก จะเผาไหม้ไม่ค่อยแรงเหมือน ตัวผงซักฟอก นะสำหรับผมว่าแล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีกลิ่นฉุนเท่ากับผงซักฟอก ตัวไหนน่าจะแข็งแรงกว่าตัวเอง
ไม่รู้เลย
ผงซักฟอกหรือเบกกิ้งโซดาตัวเองว่า นี่ทุกคน นี่แผลที่เราซ่อม ภายในครับ นี่คือแผล หลังการซ่อมนะทุกคนไม่ร้อนแล้ว แข็งดีมากนะครับ นี่ อันนี้อันนี้มันห่างนะทุกคนพี่กิตก็เลย ไม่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 โรยใส่ขึ้นมาต่อนะครับ เนี่ย เพราะว่าอันนี้ไม่ไม่ได้ไป ใช้งานเอาไปใส่น้ำใส่อะไรแล้วนะครับก็เลย ไม่ซ่อมให้มันแบบดีมากซ่อมแค่พอใช้นะครับเนี่ยทุกคน ดูดิ แข็งมากนะครับเนี่ย
อืม
ตัวนี้ก็แข็งดีเหมือนกันนะครับ ทุกคน แต่เราก็อย่าไปบีบให้เขาหลุดออกนะครับเพราะเขาเป็นแค่กาว ไม่ใช่แบบ <laughs> ซ่อมแล้วแบบเออไปบีบออกแล้วแบบเขาจะติดแน่นเหมือนซื้อใหม่ไม่ใช่นะครับเอาละครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้กับใครไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กิจด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ